ครับ สวัสดีครับ ผมก๊อฟ เอ็ม ซี นะครับผมฝากติดตามช่อง YouTube ก๊อฟไปด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เอารถดีๆ รถสวยๆ วันนี้เป็นวันดีวันพิเศษจากเจ้านายนะครับผมเจ้านายบอสใหญ่ของผมเองเลยนะครับ วันนี้เขามาให้ลูกค้าเลยนะครับ เป็นโปรโมชั่นพิเศษนี่เลยส่วนลดมากมายเลยนะครับลดกันทั้งเต็นท์เลย ใครอยากได้รถดีๆ รถสวยๆ ให้นึกถึงที่
เอ็ม ซีเก้าเก้าเก้า
เก้าเก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ วันนี้ก๊อฟมาเลยนะครับ วันนี้เอารถมารีวิวมาประมาณ หกเจ็ด คันนะครับผมมาให้พี่ๆ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าเป็นยังไงการส่วนลดลดกันพิเศษลดกันจริงๆ เออไม่ฝากไปด้วยนี่ ถึงแน่นี่ นี่เลย เอ็ม ซี เก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดนะจ๊ะ เบอร์โทรติดต่อตามนี้เลยนี่ แคปไว้เลยอยากได้อยากดีอยากออกรถมานึกถึง เอ็ม ซี เก้าเก้า แอดลงแอดไลน์มันได้เลยนะจ๊ะ มา มากับเจ้า Fortuner นี่เลย Fortuner ไม่ใช่ ที อาร์ ดี นะครับ กระจังหน้าก็เปลี่ยนเป็น ที อาร์ ดี มาตัวนี้หล่อๆเลยครับผม อันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า Four Wheel นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Four Wheel จัดด้วยล้อ ที อี สามสิบเจ็ด มาให้เลยหล่อๆกับรัดด้วยยางนี่เลย เดนโต้มาเลยครับ สองหกห้าหกสิบ นะครับผม มากับช่วงล่างที่แจ๋วกันจริงๆเลยชั่วโมงนี้เขามาแรงจริงๆ Profender ทั้งชุดเลยคันนี้มาเลยไปเลยนะครับ ขับผิวขับสบายแน่นอนมาคันนี้ฝากไปด้วยนะครับ ปี สองพันสิบเก้า Four Wheel คันนี้สีดำตัวนี้ก็ขายอยู่เพียง เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ยังไม่จบ ถ้าลูกค้าสนอกสนใจที่ดูคลิปนี่แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเขายังมีส่วนลดไปอีก
หกหมื่นบาท
หกหมื่นบาท คันนี้ลดจริงๆนะจ๊ะ มาดูตะป้ายราคาได้ คันไหนก็แจ้งนะครับ ป้ายราคาอยู่หน้ารถทุกคันเขาไม่มีอัพราคาขึ้น ขึ้นแน่นอน คันนี้จากราคาหน้าป้ายเราลดไปอีก หกหมื่น บาทนะครับ ฝากไว้ด้วย เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน
เก้าพันบาท
บาทลดไปอีก หกหมื่น บาทนะครับ อยากได้รถ เอส ยู วี หล่อๆ สวยๆ รถครอบครัวมาตำกันได้เลย มา คันนี้อีกคันหนึ่งเลย คันนี้นี่เป็น Black Edition นะครับผมนี่เป็นไงสี่ประตูหล่อๆ สวยๆ เทพๆเลย เฮ้ย มาดูล้อนี่ แต่ง โอ้เป็นไง Black Edition สวยงามขนาดไหนดูลายติ๊กเกอร์ดูล้อนี่ล้อขอบ ยี่สิบ นะครับผมคันนี้สวยๆเลยคันนี้อยากได้ล้อเดิมเดี๋ยวจัดให้ หรืออยากได้ล้ออย่างนี้ก็ก็จัดให้นะครับผมฝากไปด้วย Black Edition ปี สองพันยี่สิบ สี่ประตูเกียร์ธรรมดาอ่าเป็นไงนี่สี่ประตูเกียร์ธรรมดาฝากไปด้วยนะครับ คันนี้ขายอยู่เพียง ห้าแสนสาม หมื่นเก้าพันบาท
เก้าพันบาท
ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทกับเกียร์ธรรมดา Black Edition ตัวท็อปตัวพิเศษเลยนะ เออ ยัง เรายังมีโปรวันดีๆอย่างนี้เจ้านายก็สั่งมาเหมือนเดิม เรามีโปรส่วนลดไปอีก สี่หมื่น
สาม
บาทเออตากล้องเห็นเลขสามนี่ก็มีแถมอีกหนึ่ง
<laughs> เห็นเลขสาม
สี่หมื่น บาทก็ให้ไปเลยนะครับ จากราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ลดไปอีก สี่หมื่น บาท เอาใจลูกค้าขนาดไหน เออ อยากได้รถดีๆ รถสวยๆให้นึกถึงที่ก๊อฟ เอ็ม ซี เก้าเก้า หรือ เอ็ม ซี เก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ด ป่ะ เดี๋ยวพาไปอีกคันหนึ่งหล่อๆสวยๆ เคยรีวิวไปแล้ว คันนี้เป็นไง คราวที่แล้วราคาลองไปดูย้อนหลังได้แล้วว่าแจ่มขนาดไหน ราคาเป็นยังไง วันนี้โปรโมชั่นแบบเด็ดๆ รถคันทั้งเต็นท์เดี๋ยวไม่ต้องห่วง หายห่วงได้เลย ทั้งเต็นท์จริงๆ คันนี้มากับเจ้า Revo Z Edition ตัวเตี้ยนะครับ ตัวมีโป่งล้อนะครับ มากับล้อแม็ก ที อี สามสิบเจ็ด นะครับ แม็กใหม่ยางใหม่เป็นสี่ประตูตัวต่ำนะครับ นี่หล่อๆเลยก้านแดงเลยเลย นี่แม็กใหม่ยางใหม่ให้เลยนะครับผม คันนี้ คันนี้ก็ขายนะครับผม Z Edition สี่ประตูเกียร์ธรรมดาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขายอยู่เพียง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน
เก้าพันบาท
บาท ยังไม่จุใจอยากให้พี่ๆได้เอารถไปใช้ในตอนปลายฝนต้นหนาวเอาไปเที่ยว เออ เป็นไง อันนี้ลดไปอีก ห้าหมื่นบาทนี่ไม่ใช่ราคาดาวนะที่แปะ
ห้าหมื่นบาท
อันนี้ราคารถจากราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ก็ลดไปให้อีกห้าหมื่นบาท
ห้าหมื่นบาท
ลูกค้าประวัติดีออกรถเพียง เก้า บาทนะจ๊ะ อยากได้คันไหน ทักแชท add ไลน์มาได้เลยนะจ๊ะ อย่าเบอร์ทิ้งไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับผมว่าสะดวกคุยไม่ได้ ลดไปเลย ห้าหมื่น บาทมีที่ไหนล่ะ โห ทั้งเต็นท์นะครับผมแต่ละคันรถไม่เหมือนกัน แต่อยากให้พี่ได้ไปใช้งานรถวิ่งหมื่นกิโลเอง มา มากับเจ้า Highlander นะครับ ปี สองพันสิบหก อ่า เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับผมสวยเลยน้องขาวๆเลยนะครับ คันนี้ อันนี้ Highlander ปี สองพันสิบหก เครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ก๊อปนี่แน่นอนเราแจ้งราคาไปเลย ราคาขายอยู่แค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท จำไม่ผิด แล้วเรายังมีโปรไปให้อีกส่วนลดลูกค้าคุยกันง่ายๆ อยู่ที่ก๊อฟฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจด้วย ลดไปอีก ห้าหมื่น
หมื่นบาท
จากราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ออกรถที่ก๊อฟเพียง เก้าบาทเท่านั้นนะฟรีค่าจัด
เก้าบาท
ฟรีค่าโอนภาษีพรบเติมน้ำมันให้อีกอ๋ออ๋ออ๋อเอาไง เอาไงเป็นไงแจกมาไหนฝากไปด้วยรถเดิมๆนี่ มาเลยดำทะมึนมาเลย รีโวเป็นไงสี่ประตู Prerunner นะครับผมสี่ประตู Prerunner ตัวยกสูงตัว E พัท E พัทจะมีนี่ไฟโปรเจคเตอร์มีกล้องหลังให้นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา ปี สองพันสิบเจ็ด อ่ะ สองพันสิบเจ็ด ตัวนี้นะครับ เราแจ้งราคาแบบบอกไปเลยดีกว่า คันนี้เราแจ้งราคาด้วยราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ฮะแน่นอน โยก๊อฟออกรถเพียงเก้าบาทเท่านั้นมีตังเก้าบาทก็ออกได้ประวัติดีออกรถเพียงเก้าบาทแถมโปรส่วนลดไปอีกสี่หมื่นบาท
สี่หมื่นบาท
คันนี้ให้เลยนะครับ สี่หมื่น บาท อยากมาดูของจริงว่าราคาก๊อฟไม่มีเมคนะครับ ที่อื่นไม่รู้แต่ที่ก๊อฟแจ้งราคาแล้วมาดูป้ายราคานะว่าก๊อฟมีอัพราคาเพิ่มไหมอ่าแล้วลดราคาจริงไหม อยากให้พี่ๆเข้ามาดูเข้ามาเห็นจริงๆ ที่ เอ็ม ซี ฝากไว้ด้วย เพราะก๊อฟเป็นคนดูรถจัดรถเข้ามาการันตีไม่มีชนแน่นอนมาฝากไว้ด้วยนะครับผม สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทลดไปอีก สี่หมื่น บาท มา มากับรถทำมาหากินกันมั่ง คันนี้จะเป็นแคปนะครับ Z Edition แคปมีโป่งนะครับผมรถเดิมๆกระจังหน้าเงานะครับ นี่เป็นงานหล่อๆรถเดิมๆแถมมีตู้ทึบมาให้อีก นี่ นี่เป็นงานตู้ทึบ แน่นอนเอาไปวิ่งโคลงเคอรี่ได้หมดนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เออรถวิ่งอยู่ประมาณ สามหมื่นกว่าโลนะฮะจำไม่ผิดคันนี้ครับ ขายอยู่แค่เพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทกับเกียร์ธรรมดาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวเตี้ยมีหลังคาลงเล่มให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมยังไม่พอแล้วนี่ดูดูป้ายด้วย ลดไปอีก ห้าหมื่นบาท
ห้าหมื่นบาท
คันนี้เป็นไงพี่ๆ ถูกใจกันไหมถูกใจไม่พอลองเข้ามาคุยลองเข้ามาติดตามครับดูว่าเรามีโปรโมชั่นดีๆขนาดไหน เรามีรถดีๆ รถงามๆ รถสวยๆขนาดไหนก็ลองเข้าไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ แต่ละคันก็ลงไปให้ชี้แจงกัน สดๆสวยๆนะดูมุมไหนชอบมุมไหนติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยวเบอร์ใต้คอมเมนต์นะ ข้างล่าง เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้เลยว่าชอบคันไหนกิ้งก้างมาได้เลย แน่นอนการันตีแน่นอนเรามีการันตีอยู่แล้วสามปี สามหมื่นกิโลรับประกันคุณภาพนะครับ ผมไม่มีชนหนักน้ำท่วมแน่นอน เพราะว่าเราขายรถลูกค้าไปเราก็อยากได้ลูกค้ากลับ ได้รถดีๆไปก็ใช้กันยาวๆรถมันไม่ได้บาทสองบาทนะครับ ผมไปไปรถทำมาหากินคันนี้ลดไปเลย ห้าหมื่น บาท จากราคา สี่แสนเจ็ดหมื่น ครับบาทลดอีก ห้าหมื่น อ่ะเป็นไงมามากับรถทำมาหากินได้นะครับผมเเป็นแบรนด์อีซูซุนี่อ่ะเป็นไง แบรนด์อีซูซูตอนเดียวสปาร์คเครื่องยนต์ สามพัน เขาเล่นกันนะครับผมใครที่ชอบบรรทุกเป็นคอกเป็นตู้ทึบเป็นอะไรอย่างนี้นะครับผม สามพัน นี่เป็นรถอะไรที่กำลังเครื่องดีมากผมบอกไว้ให้เลยต้องเล่นต้องเล่นต้องมีของมันต้องมีคันนี้สปาร์คนะครับเครื่องยนต์ สามพัน เป็นสีขาวแคป ไอ้เป็นตอนเดียวเป็นตอนเดียวมีตู้ทึบสองเมตรสิบคันนี้ลงเล่มเรียบร้อยนะครับวิ่งงานได้เลยคันนี้คันนี้ก็ แจ้งเลยปี สองพันยี่สิบ สปาร์คเครื่อง สามพัน นะครับ ขายอยู่เพียง สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทจำไม่ผิด เรายังมีอีกนี่ ก๊อฟยังให้นี่ให้โปรอีกวันนี้วันดีเจ้านายจะใจดีลดให้เลยทั้งเต็นท์ของจริงไม่มีโมเมนี่ ลดไปอีกสามหมื่นอ่ะไม่เชื่อมาดูราคาจากหน้าเต็นท์ก็ไม่มีเมคที่อื่นเขาไม่ไม่โชว์ใช่ไหมมาเนี่ยตากล้องเนี่ย จะเห็นไหม เห็นไหม
เห็นเห็น
เห็นราคาไหม ซูมให้พี่ก็ดูนี่ราคาหน้าป้ายผมอยากจะซูมให้ทุกคันนะนี่เป็นไงซูมให้เห็นเห็น นะเราไม่มีโมเมนะครับว่าอัพราคาขึ้นเหมือนที่อื่นหรืออะไรก๊อปรถก็คือรถเลยราคาจริงดูจากป้ายดูจากที่ก๊อปรีวิวว่าจริงไม่จริงจากหน้าป้ายราคาขายแล้วก๊อปรถจริงๆคันนี้ฝากไปด้วยนะครับสี่แสนเจ็ดหมื่นไอ้สี่แสนหกหมื่นเก้าพันบาทลดไปอีกสามหมื่นบาทเอาไว้ใช้งานเอาไว้วิ่งงานกันฝากไปด้วยครับผมไปก่อนจากลาก็เดินตามมาฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้ก๊อฟด้วยก็มีคลิปดีๆหรือเอารถดีๆรถสวยๆรถที่มีโปรโมชั่นดีๆประวัติดีออกรถเพียงเก้าบาทนะครับผมที่นี่ไม่ต้องห่วงติดขัดอะไรก็โทรมาสอบถามได้อยากได้รถรุ่นไหนรถเก๋งก็มีนะครับรถกระบะก็มีเยอะ รถเก๋งแล้วก็มีกระบะมีเนี่ยแน่นอนเดี๋ยวงวดหน้าจะเอาแบรนด์อีซูมาให้แบบเรียงเป็นตับ เอาเป็นตับเลยที่รีวิวไปเอามาเรียงแบบโชว์ให้พวกพี่ๆเห็นอย่างนี้กันเลยว่าเรามีโปรแล้วเรารถจริง ของจริงอยู่ที่ เอ็ม ซี เก้าเก้า คุณอยากได้รถสวยๆรถดีๆการันตีจากก๊อฟนะครับก็ไม่มีอะไรมากฝากเบอร์โทรตรงนี้ทิ้งท้ายไปอีกทีหนึ่ง อ่าเดี๋ยวทุกทีจะเดินหนีไปแล้วนี่เป็นไง ถึงแล้วจ้า เอ็ม ซี เก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับค้าขายรถมือสองนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะจ๊ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า สี่ แปด ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า หก สี่ ห้า แล้วก็เบอร์น้องปอยเบอร์นี้เลย ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ นะ แอดไลน์ทักทายสอบถามมาเลยว่าชอบรุ่นไหนอะไรรุ่นไหนเราเราเรายังมีรถอีกมากมายวนแม่เนี่ยเนี่ยเนี่ยก่อนลาก่อนลาอีกทีนึงนะก่อนพี่จะไปนี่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 โอนเข้าไปรถผมมีเยอะมากที่ยังไม่รีวิวให้พวกพี่ชอบรุ่นไหนสนใจรุ่นไหนแบรนด์แล้วก็มีอะไรก็มีนะครับมีให้ครบก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมก็ ไม่มีอะไรมากเป็นกำลังใจให้กับด้วย ครับสวัสดีครับ